สวัสดีครับ EarthZah ST นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Bleach Brave Souls กันนะครับวันนี้ผมมารีวิวนะครับตัวละครนะครับ
楽しんでいって。
เนลเลียนนะครับเวอร์ชันของคริสต์มาสปี 2023 นะหรือก็คือเป็นตัวละครนี้ก็เป็นร่างล่าสุดของเขานะครับสำหรับเนลเลียนนะครับซึ่งตัวนี้ผม หานานมากนะครับกว่าจะมานะครับแล้วก็มาแค่ตัวละครเดียวด้วยนะครับซึ่งคือหลักๆเนี่ยคือเราเอาน้องไว้ตีกิวเป็นตัว super boost ได้ค่อนข้างที่จะเก่งมากๆนะครับแต่ว่าผมเพิ่งจะได้ไงนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะครับเรามารีวิวกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันก่อนเนาะว่ามีความสามารถอะไรกันบ้างนะครับสำหรับเนลเลียนร่างนี้กันนะครับก็จะอยู่ในสังกัดอารันคาเนาะตัวนี้นะครับเป็นตัวสาย speed หรือว่าสีน้ำเงินนั่นเองนะครับส่วนผู้สังหารเป็นสังหารหัวหน้าหน่วยนะครับ สำหรับถ้าไม่ตายเนี่ย ก็เป็นการโจมตีเฉยๆเนาะไม่มีในเรื่องของสถานะผิดปกตินะครับ ก็ตัวนี้เด่นในเรื่องของค่า ATK หรือว่าพลังโจมตีนะครับก็เลยเบิกเนตเป็น ATK ไปเนาะ ส่วนโซ่หรือว่าลิงก์เนี่ยเป็นเพิ่มความเสียหายนะครับโจมตีปกติ 31% นะครับ สำหรับท่าโจมตีนะครับตัวนี้เป็นตัวละครตีระยะไกลเนาะ แล้วก็ทุก ต้องบอกเลยว่าทุก skill เนี่ยไม่มีสถานะผิดปกติเลยเนาะแต่ว่า skill 2เนี่ยมีในเรื่องของ super boost นะครับ boost ต่างๆให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับก็จะมี barrier หรือว่าโล่นะครับตรงนี้เนาะ จะมีในเรื่องของ gauge effect มาให้ด้วยนะครับก็จะมีการเพิ่มค่าโจมตีปกติบวก1นะครับก็จะเป็นฮิตนะครับทำให้แรงขึ้นแหละแล้วก็ลด damage ที่ได้รับนะครับ 30% นะครับตรงนี้สำหรับ gauge effect เนาะ passive ติดตัวที่มีให้นะครับก็คือจำนวนหลบฉุกเฉินเนี่ยบวก1มาให้มี Sharpshooter ไม่สนใจนะครับกดการป้องกันตัวละครตีระยะไกลหรือว่าตัวละครที่ตีท่าสีน้ำเงินเข้านะครับอันนี้ไม่สนใจนะครับมีในส่วนของ super armor ด้วยนะครับโดนตีเนี่ยไม่ล้มแล้วก็ไม่ชะงักนั่นเองนะครับ ability นะครับที่มีมาให้ก็คือเวลาเริ่มเกมเนี่ยนะครับผมเจ้าตัวของ gauge effect เนี่ยเขาจะอยู่ที่ 70% นะครับก็ทำให้สามารถนะครับได้ในส่วนของอบินะครับอบิของ F gauge effect เนี่ยได้ไวขึ้นหรือว่าได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ มีเพิ่มความเสียหายโจมตีปกติมาให้ 30% นะครับลด cooldown ท่า skill 12% นะครับ ตัวละครนี้นะครับค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยตรงที่ ไม่ติดสถานะผิดปกติอะไรสักอย่างเลยนะครับก็คือการ 100% สามารถไปได้ทุก content เลยนะครับ ตรงนี้เนาะก็ถือว่าตัวละครที่ดูดีเลยมีในส่วนของเกตแรมเพจด้วยนะครับก็ ยิ่งค่ายิ่งแรงนะครับตัวนี้เนาะ แล้วก็เพิ่มฮิตโจมตีปกติอีกบวก1นะครับก็พอไปบวกกับเอฟเฟกต์ gauge effect เนี่ยก็จะเป็นบวก2นะครับผมตัวนี้เนาะ แล้วก็ของเดิมมีอยู่แล้วด้วย1นะครับก็จะทำให้แบบแรงขึ้นว่ะโจมตีปกติเนาะ สำหรับ boost ให้กับทีมหรือว่าปาร์ตี้นะครับก็จะทำให้ เพื่อนในทีมนะครับที่เป็นสีน้ำเงินหรือว่าสาย speed เนี่ยตีปกติแรงขึ้น 20% นะครับตรงนี้เนาะก็จะเหมาะกับทีมที่เป็นสายตีปกติด้วยนะครับตรงนี้แต่ถ้าเกิดไม่ได้เอาไปเล่นทีมที่สายตีปกติก็เล่นได้อยู่เหมือนกันนะครับตัวนี้เนาะแล้วก็มียืดเวลาท่าเสริมกำลังให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีเพิ่มจำนวนการใช้ barrier บวก2นะครับผมเพิ่มประสิทธิภาพท่าเสริมกำลังมาให้ด้วยนะ ก็ถือว่าเป็นตัว sup ที่ดูดีมากๆเลยนะครับ damage ก็ไม่ได้แย่นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก่อนอื่นมาดูในเรื่องของลิงก์น้ำหอมที่ผมใส่เนาะตัวนี้เด่นในเรื่องของ ATK นะครับผมก็เลยใส่เป็น ATK กับเลือดเต็มนะครับค่าพลังโจมตีทั้งหมดบวก 25% นั่นเองนะครับในส่วนของเครื่องประดับหรือว่าอุปกรณ์เนาะเราเน้นในเรื่องของพลังโจมตีหรือว่า ATK เป็นหลักนะครับผมใส่เป็นน้องหมาทองนะครับดาวแดงเนาะแล้วก็มี กระต่ายทองนะครับแล้วก็กระต่ายขาวนะครับที่เพิ่มในเรื่องของค่า ATK รวมถึงก็สถานะอื่นด้วยนะครับแต่ว่าตัวนี้มันจะไปลบในเรื่องของแรงดันวิญญาณนะครับก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วเนาะนะครับหลักๆเราจะเน้นในเรื่องของโจมตีปกติอยู่แล้วนะครับลิงก์ก็เป็นความเสียหายโจมตีปกติทั้งหมดทั้ง3อันเลยนะครับที่ผมใช้เนาะ นะครับเราไปดูในเรื่องของ damage กันนะครับ ในเวอร์ชันนี้ก็เป็นตัวละครที่แบบเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วของเนลนะครับเอาง่ายๆเลย นะครับยังไม่มีร่างใหม่นะเนล ก็รอลุ้นนะครับถ้าเกิดใครแบบอวยน้องเนลนะครับ เนลเรียน นะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน มานะครับเดี๋ยวมาดู movement กันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับเนลเลียนนะครับร่างนี้กันนะ เห็นไหมมาถึงเนี่ยเกรดเอฟเฟกต์ 70% แล้วทุกคนเห็นไหมก็ ถือว่า ดีโอ้โห ผมชอบ ชุดเขานะ มันดูสวยดีนะครับ แล้วมีออร่าด้วยเหรอร่างนี้นะครับ ออร่าไฟเหรอเท่จังอะ มานี่ครับ skill ที่1กันก่อนเลย skill นี้ปัด ศัตรูไปด้านหลังด้วยนะครับ อ๋อ พูดเพลินนะครับ skill ที่2นะครับมีโล่มาให้นะครับ การความเสียหายเนาะ อันนี้คือผมยืนให้ดูนะว่าการสถานะผิดปกติด้วย มา skill ที่3 full screen นะครับแต่ว่าก็จะไม่ได้แรงเนาะเพราะว่าเด่นในเรื่องโจมตีปกติ ปึ๊บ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  โอ้ เกือบนะเกือบ ก็ใช้ skill ที่1เนี่ยสกัดศัตรูได้นะครับเวลาเล่นเนาะ แล้วก็ skill ที่2เอาไว้กัน damage นะครับ ถ้าใช้ skill ที่2ก็จะเล่นง่ายขึ้นนะครับเพราะว่า ชิวๆยืนตีชิวๆเลย มีโล่มี barrier มาให้ มา เห็นปะ พอมีโล่แล้วก็ชิว ก็เจอบอสตัวนี้แหละ <laughs> ผมไม่ค่อยชอบไอ้ตัวนี้นะ มันชอบเข้ามาแบบเร็วเกิน มา อันนี้เราก็เก็บเอฟเฟกต์ไปเรื่อยๆนะครับ มี skill 2ก็ใช้เลยเนาะนะครับจะได้แบบยืนตีง่ายขึ้น ดันไปก่อนเก็บเอฟเฟกต์เราเต็มละนะครับ ตีปกติแรงขึ้นละนะครับ มีฮิตมาให้เนาะ เวลาจะหมดแล้วเหมือนกันนะครับเก็บเอฟเฟกต์เรา skill 3ไปนะครับปักล้มไปก่อน skill 1ไถไปทีนะครับแล้วก็ตีปกติไปเลย ultimate ดูนะครับ เป็นไง แจกของขวัญเหรอ เองก็น่ารักนะ อุ้ยนะครับ skill ไม่ได้แรงเนาะเพราะว่ามันเด่นในเรื่องของโจมตีปกติแหละเนาะนะครับ ก็สำหรับเนลในร่างนี้นะครับก็ damage ไม่ได้เวอร์อะไรมากเนาะหลักๆเราน่าจะเอาไปเป็นตัว support ให้กับทีมมากกว่านะครับแล้วก็ จะ มี boost ก็ ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะแต่ว่า ข้อดีเลยก็จะเป็นในเรื่องของช่วยทีมต่างๆนะครับแล้วก็ ความแรงก็ถือว่ายังอยู่กลางๆแหละนะครับผมอาจจะมีเกรดเอฟเฟกที่เขามาช่วยนะเพิ่ม damage สำหรับการโจมตีปกตินะครับ แต่ในส่วนของ boost อื่นๆยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่เนาะ boost โจมตีปกติก็ไม่ได้แรงมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่อยู่กลางๆแล้วกันเนาะนะครับแล้วก็ผมคิดว่าถ้าเกิดผมเปิดเมฆ2ช่องได้คิน่าจะแรงกว่านี้น่าจะใช้ง่ายกว่านี้นะครับก็เป็นตัวละครนะครับที่เป็นร่างล่าสุดของเขาแล้วนะครับผมใครมีก็อย่าลืมนะครับเอาไปใช้กันนะในกิลน่าจะได้ใช้แน่นอนนะครับในกิลเนาะมี super boost นะครับทำให้เพื่อนตายขึ้น ยากด้วยนะครับมีโล่มี barrier ปะ ของดีนะครับไว้ตีกิลได้เลยนะครับแต่ของผมมันก็เบิกช่องเดียวก็น่าจะพอเล่นได้อยู่นะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ